ทีนี้ เฮ้ยกลับไปดูที่บ้านฉันก่อนบ้านฉันอยู่ที่ไหนบ้านฉันอยู่พฤษภสิฉันลัคนาพฤษภเนี่ยฉันราศีพฤษภเนี่ยบ้านฉันอยู่ที่อื่นได้ไง เออแขกเว้ยมีแขกมีแขกมาเยี่ยม <laughs> มีแขกมาเยี่ยมนะมีแขกมาเยี่ยมใครมาเยี่ยมอังคารมาเยี่ยม พฤหัสมาเยี่ยมอ่า อังคารก่อนอังคารก่อนอังคารก่อนอังคารเป็นใครอังคาร ฉันเนี่ย ฉันอยู่หลังบ้านเธอนะอังคารบอก แหมทำจำไม่ได้นะทำจำไม่ได้เคกะโหลกแป๊กหนึ่งเลยฮะเจ้าพุทธเนี่ยฮะจำจำไม่ได้ฉันฉันมาจากเมษไง วินาสนะครับ นะฮะวินาสนะทับลักก่อน ใครครับวินาสนะวินาสนะวินาไม่ต้องคิดมากครับวินาสนะก็วินาศนี่แหละโอ้โหฟังแล้วไม่เลื่อนหูเว้ยวินาศ <laughs> วินาศอะไรหรอทีนี้ พระรหัสเผยโฉมมาเปิดหน้ากากหน่อยพระรหัสลัคนาราศีพฤษภพระรหัสคุณเป็นใครมาจากลาภะครับ ฟังดูแล้วลื่นหูแล้วกูทีนี้ฟังดูแล้วลื่นหูแล้วกู <laughs> ไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนกันครับเห็นไหมนี่ล่ะบางคนเขาร้ายบางคนก็ดีเห็นหรือยังนะฮะมันมีความแตกต่างครับไม่อย่างนั้น พฤษภเวลาดีก็คงจะรวยกันหมดทุกคนเวลาร้ายจนกันหมดทุกคนเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ก็ด้วยเหตุนี้ละ สวัสดีครับ ช่องทายดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีพฤษภนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนสิงหาคม นะครับ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยดาวประจำตัวท่านคือดาวศุกร์ครับเนี่ยเลขหกไทยเนี่ยนะครับ วันนี้นะฮะวันนี้เดี๋ยวนี้นะฮะ ดาวศุกร์เนี่ย ไปสถิตในราศีสิงห์นะครับภพพันธุครับนะฮะ พันธุแปลว่าอะไรพันธุแปลว่าบ้าน ที่ดิน ยานยนต์นะครับ พันธุยังแปลเรื่องของบุคคลเนี่ย นะครับจะเป็นพ่อแม่ครับญาติผู้ใหญ่ครับคนในครอบครัวฉันครับ นะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะฮะคุณไปอยู่ในพันธุอ่ะคุณไปอยู่ในพันธุ คุณจะต้องไปข้องเกี่ยวอะไร ถ้าเป็นบุคคลก็อย่างที่บอกอ่ะฉันต้องไปข้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวฉันนี่แหละอ่านะฮะญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย หรือหรือถ้าเป็นทรัพย์สิน ช่วงเดือนเนี้ย ฉันมีเหตุอะไรเกี่ยวกับบ้านอาคารโรงเรือนหน้าที่ดินหรือยานพาหนะ เป็นกรณีพิเศษครับ นะฮะเป็นกรณีพิเศษครับนะฮะทีนี้ ตัวคุณไปอยู่อย่างเงี้ยนะฮะตัวคุณไปอยู่อย่างเงี้ย แล้ว อาทิตย์ล่ะไปไหนเออเดี๋ยวเดี๋ยวสักนิดนึงก่อนถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนอย่าเพิ่งไปอาทิตย์อย่าเพิ่งไปอาทิตย์เพราะอะไรฮะ เพราะศุกร์ไม่ได้หมายถึงตัวคุณอย่างเดียวอ่าลืมไปศุกร์ยังมาจากที่ราศีตุลด้วยนะฮะศุกร์ยังมาที่มาจากราศีตุลด้วยภพอริครับ อริแปลว่าปัญหาครับอริแปลว่าอุปสรรคอริแปลว่าภาระหนี้สินอริยังแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยนะอ่านะ เมื่อมาอยู่ในพันธุเออฉันต้องไปอยู่ในพันธุฉันต้องไปยุ่งกับพันธุฮะ อ่ะอริ เฮ้ยพันธุเกิดปัญหานะครับ พ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเกิดปัญหา บ้านที่ดินยานยนต์ที่มีอยู่เกิดปัญหาเอาทายได้อย่างนั้นนะทายได้อย่างนั้นเกิดปัญหาอะไรก็ไปแก้ไขอย่างนั้นแหละครับนะหรือ ครอบครัวฉันอ่าพ่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวฉัน เกิดภาระหนี้สินให้ต้องจับจ่ายอะไรบางอย่างทายได้อย่างนั้น นะครับหรือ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 คนในครอบครัวฉันอ่าคนในครอบครัวฉันเจ็บไข้ได้ป่วย นะฮะ ฉันก็ต้องไปดูแลไปจัดการอะไรบางอย่างอันนี้ก็ถ่ายได้นะ เอแล้วบ้านที่มียานยนต์เจ็บป่วยก็ บ้านเสียหายไงยานยนต์เสียหายไงที่ดินที่มีอยู่มีความเสียหายอะไรบางอย่าง อ่าก็ไปแก้ไขอย่างนั้นนี่คือเดือนสิงหาน่าจะอยู่แถวๆนี้สำหรับลัคนาราศีพฤษภทีนี้ขยายความนิดหนึ่งนะฮะ เออพันธุเกิดปัญหาตัวฉันก็ต้องไปแก้ไขสิทายได้อย่างนั้นแล้วพันธุไปไหนครับ พันธุไปอยู่ในราศีกรกฎครับนะฮะพออยู่ราศีกรกฎปุ๊บ สหัชชะครับ พันธุไปสหัชชะเออแล้วยังไงอ่ะพันธุไปสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไรก่อนอ่าอันดับแรกแล้วสหัชชะแปลว่าอะไร สหัชชะแปลว่าญาติ แปลว่าเพื่อน นะครับ สหัชชะแปลว่าการติดต่อสื่อสารเอาละทีนี้เริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหมนะฮะฉัน พันธุฉันมีปัญหาฉันต้องกระโดดไปจัดการอะไรบางอย่างและ เรียกว่าต้องไป ออกหน้าออกตา ติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์ด้วยตัวฉันเอง <laughs> ด้วยตัวฉันเองด้วยตัวฉันเองนะครับนะฮะ จะเป็นอย่างนี้นะฮะฉันต้องติดต่อแล้ว บางทีอะญาติผู้ใหญ่คนในครอบครัวเจ็บไข้ได้ป่วยฉันต้องออกหน้าติดต่อหมอติดต่อห้องพักอะไรติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะติดต่อเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้นะถ่ายได้อย่างนั้นนะฮะ คืองานเนี้ยมีเหตุ พันธุคือคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่ฮะบ้านที่ดินยานยนต์เกิดเกิดปัญหาและเกิดความอ่ะเกิดความเสียหายอะไรบางอย่างและเอออ่ะเสียหายแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็ บ้านที่ดินยานยนต์เสียหายนะฮะต้องซ่อมต้องแซมคนเจ็บไข้ได้ป่วยนะหรือมีเรื่องภาระหนี้สินเข้ามาหรือปัญหาทะเลาะกันก็ได้นะทะเลาะกันก็ได้นะอาลีนี่ทะเลาะกันก็ได้นะเฮ้ยทะเลาะอะไรกันฉันต้องไปเป็นคนกลางเคลียร์ให้เคลียร์ให้อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะฉันเนี่ยต้องไปติดต่อสินะอยู่สื่อสารนี่ฉันต้องไปติดต่อและ และอาทิตย์ก็ไม่ได้อยู่คนเดียวสิงานนี้อาทิตย์ร่วมพุธอีก ใครล่ะพุธเนี่ย พุธมาจากสองสองภพเรือนครับการเงินครับ นะเอ้ยมีเงินเข้ามานั่นเขาให้มีเงินติดต่อปุ๊บเนี่ยใช้เงินใช้ทองร่วมทันทีเลยนะพอติดต่อปุ๊บเงินทองอยู่ด้วย มีเหตุติดต่อเพื่อนำเงินนำทองมาแก้ไขปัญหางานนี้คุณจะบอกว่างานเนี้ยมีเหตุเสียตังค์เหรอ <laughs> งานนี้มีเหตุเสียตังค์ครับนะงานนี้มีเหตุเสียตังค์ครับนะพันธุเป็นเหตุให้เสียตังค์ใช่ครับ นะพันธุเป็นเหตุให้เสียตังค์ครับแต่ทายดีได้นะจะให้ ลัคนาราศีพฤษภทุกคนเนี่ยเหมือนกันไม่ได้หรอกจริงจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะเออจะเหมือนกันได้อย่างไรล่ะนะฮะอ้าวทำไมเหมือนไม่ได้อ้าวต้องเถียงสิ ลัคนาราศีเดียวกันดาวจรดาวเดียวกันตำแหน่งเดียวกันเออทำไมล่ะไม่เหมือนกันเออมีเหตุผลหน่อยสินั่นเข้าให้นะฮะพอมีเหตุผลก็ต้องหาเหตุผลมาหักล้างพวกคุณนั่นแหละนะฮะเหตุผลคืออะไรฮะ ที่บอกว่าไม่เหมือนกันเพราะอะไรฮะ บริบทบริบทครับบริบทนะ เขามาอย่างไรล่ะนี่แหละนี่แหละนี่แหละอ้าวแล้วใครจะเป็นคนตอบคำนี้ก็คงต้อง ปรึกษาท่านทักษาสักนิดหนึ่งนะท่านทักษาเจ้าขาท่านทักษาครับ นะฮะบริบทดวงดาวเป็นอย่างไรครับ อย่าลืมนะแต่ละคนเนี่ยดาวมีทั้งหมดแปดดวงฮะอาทิตย์ยันยันราหูเนี่ยบริบทเขาเนี่ย ไม่เหมือนกันหรอก ไม่เหมือนกันหรอกนะฮะฉันเกิดคนละวันฉันเกิดคนละปีไม่เหมือนกันหรอกนะฮะไม่เหมือนกันหรอกพอไม่เหมือนกัน ดาวจรก็ไม่เหมือนกัน นะฮะคือกำเนิดก็ไม่เหมือนกัน วันนี้ก็ไม่เหมือนกัน ให้ผลก็ไม่เหมือนกันทำอะไรฮะ การทำนายก็แตกต่างเห็นหรือยังพฤษภไม่เหมือนกันยังไม่เหมือนกันครับดาวอยู่เหมือนกันลัคนาเดียวกันแต่มาดีมาร้ายไม่เหมือนกันทีนี้ดาวศุกร์คุณเนี่ยอ่า นะฮะศุกร์คุณเนี่ยถ้าศุกร์คุณไม่เป็นกาลีเอออาลีก็อาลีเถอะอ่า ปัญหาก็ปัญหาเถอะอาจมีปัญหาได้ครับแต่ไม่ได้รุนแรงหรือมีปัญหาได้ฉันก็แก้ได้ ถ่ายได้อย่างนั้นนะฮะยิ่งเป็นสีด้วยสิริมงคลด้วยนะชั่วโมงนี้ฉันเป็นสิริมงคลฉันโชคดีฉันโชคดีอย่างนี้เป็นต้นหากพระศุกร์เป็นกาลีล่ะ นะฮะเรียกว่าคุณเนี่ยปัญหาเนี่ยหัวฟูเลยอ่ะโอ้โหแก้ยังไงวะแล้วศุกร์เป็นตัวคุณด้วยโอ้ฉันต้องกระโดดไปฉันเจอแต่เรื่องแย่ๆฉันเซ็งชะมัดเลยนะงั้นก็ต้องดูว่า เดือนนี้ เดือนนี้เดือนสิงหาเนี่ย พระศุกร์เนี่ยทักษะเป็นอะไรนะฮะใครไม่รู้ทักษะในช่องผมมีวิธีการหาทักษะก็ลองเสิร์ชหาเอาเดี๋ยวก็เจอเจอก็เรียนรู้แป๊บหนึ่งเมื่อรู้แล้วทีนี้รู้หมดเลยดาวดวงไหนดีร้ายรู้หมดเลยรู้หมดเลยไม่ใช่ว่าบอกแค่ศุกร์ครับบอกทุกองค์รู้ทุกดวงเรียกว่าเออดูดวงได้สนุกขึ้นใช่ไหมใช่นะกว้างขวางขึ้นละทีนี้อ่ากว้างขวางขึ้นในทีนี้นะนะถ้าศุกร์เป็นกาลีเรียกว่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเรื่องของให้ระวังเลยถ้าศุกร์เป็นกาลีนะเดือนสิงหาเนี่ยระวังผู้หลักผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยระวังคนในครอบครัวทะเลาะเบาะแว้งกันนะบ้านที่ดินยานยนต์ระวังเกิดความเสียหายต้องซ่อมแซมอะไรก็ว่ากันไป นะครับนะฮะหากศุกร์ดีๆเงี้ย เกิดมีปัญหาขึ้นแก้ไขได้ไม่ยากครับนะเผลอๆไม่ใช่ปัญหาด้วยเป็นสิ่งดีงามด้วยอลิอลิคืออะไรอลิคือภาระหนี้สินเฮ้ยภาระหนี้สินดีได้ยังไงดีได้สิสมมติสมมติไปซื้อบ้าน เอาบ้านเข้าธนาคารเป็นหนี้ไหมเป็นหนี้ดีไหมล่ะ ดีไหมล่ะ อ่าไปซื้อรถเอาเข้าไฟแนนซ์ ดีไหมล่ะเป็นหนี้ไหมเป็นดีไหมล่ะ <laughs> หนี้ที่ดีงามครับเมื่อหมดหนี้ก็ได้ทรัพย์สินคืนมาเขาเรียกว่าหนี้ที่ดีงามค่อยๆไม่ต้องหยอดกระปุกครับเพราะว่าเดี๋ยวราคามันไปไหนต่อไหนคือ บ้านราคาวันนี้สี่ล้านหยอดกระปุกอีกสิบปีมันไม่สี่ล้านหรอกไอ้หลังเดิมนั่นน่ะ <laughs> ไปไหนต่อไหนฮะอย่าลืมไม่มีหรอกฮะอยู่กับที่ครับไปเรื่อยๆเลยฮะบางทีไปเจอห้างมาเปิดข้างๆทางด่วนตัดผ่านดีๆงามๆทำเลสวย ขึ้นแบบโอ้โหกูไม่เรื่องเลิกคิดกับเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยไปหาทำเลอื่นได้เลยฉะนั้นเขาอาจจะเฮ้ยมองการไกลกู้ก่อนเว้ยค่อยๆหยอดกระปุกค่อยๆจ่ายแบงค์เสียดอกเบี้ยหน่อยช่างมันแต่วันหนึ่งอสังหานี้มันก็ดีงามขึ้นมามันเป็นทรัพย์สินที่เรียกว่าขยายผลละเออเนี่ยเขาเรียกว่าสิริมงคลไงกู้หนี้ยืมสินแล้วเกิดความดีงามขึ้นมาอย่างนี้เป็นต้นเห็นหรือยังเห็นหรือยังเห็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่เหมือนกันเห็นป่ะต่างกันไหม ต่างกันทันทีเลยเห็นป่ะเอ๊ะลัคนาเดียวกันดาวอยู่ที่เดียวกันไม่เหมือนกันใช่ไหมไม่เหมือนกันครับเห็นไหมนี่ล่ะ นี่ล่ะบอกแล้วไงทักษะคือเกิด เกิดราศีเดียวกันดาวจรเดียวกันเนี่ยนะฮะมันจะต้องร้ายบางทีบางก็ดีบางคนเขาร้ายบางคนก็ดีเห็นหรือยังนะฮะมันมีความแตกต่างครับไม่อย่างนั้น พฤษภเวลาดีก็คงจะรวยกันหมดทุกคนเวลาร้ายจนกันหมดทุกคนเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้ทำไมถึงเป็นไปไม่ได้ก็ด้วยเหตุนี้ละ โอเคใช่ป่ะอ่ะเรามาต่อกันนะฮะทีนี้ดาวพุธเนี่ย นอกจากเป็นการเงินคุณแล้วเขามาจากราศีกันด้วยมาจากราศีกันเป็นใครล่ะ ปุตตะครับ ปุตตะแปลว่าอะไรนะฮะปุตตะแปลว่าอะไรปุตตะแปลว่าบุตรบริวารเออ ครั้งนี้อ่าบุตรบริวารก่อนคุณอาจจะต้องแก้ปัญหาให้กับบุตรบริวาร ในเรื่องที่อยู่อาศัยก็ได้ครับ ในเรื่องยานยนต์ก็ได้ครับ นะยานยนต์ของบุตรบริวารมีปัญหาฉันก็ต้องออกเงินให้เธอใช่ไหม บ้านเธอมีปัญหาฉันต้องออกเงินให้เธอใช่ไหม นะ บ้านคุณก็ได้อาจจะซ่อมบ้านคุณก็ได้ซ่อมรถคุณก็ได้หรือซ่อมรถให้ลูกซ่อมบ้านให้ลูกก็ได้นะบอกก่อนงานนี้เพราะมีคำว่าบุตรบริวารร่วมอ่ะ นะฮะหรือเฮ้ยไม่เกี่ยวเรื่องนี้ฮะได้ไม่เกี่ยวก็ได้เพราะปุตตะนอกจากบุตรบริวารแล้ว เขายังเป็นเรื่องของการลงทุนด้วยครับ นะบุตตะการลงทุนเพราะปุตตะเป็นการลงทุนแล้วยังไงอ่ะยังไงฮะ การลงทุนการเงิน พันธุตัวฉันนะนะฮะเท่ากับว่า มีการลงทุนอะไรใหม่ๆเกี่ยวพันธุอ้าวเกณฑ์นี้ซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถใช่ไหมใช่ นะ หรือการลงทุนครั้งนี้ยังบอกถึงความยินดีก็ได้นะครับ บอกถึงความยินดีก็ได้นะครับ ยินดีอะไรเหรอยินดีได้บุตรบริวารไงเล่า <laughs> นะยินดีได้บุตรบริวารไงเล่านะหรือยินดีได้สัตว์เลี้ยงเข้ามาในชีวิตของฉันก็ได้นะ อืมก็ได้นะนะ หรือยินดีเกี่ยวกับ อ่าการลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้ นะอาจจะเรียกว่าครั้งเนี้ยถ้าตีบางทีเนี่ยยังเคยเจอเนี่ยยังเคยเจอเนี่ย คือเกิดการลงทุนครั้งใหม่เกิดขึ้นอ่ามีการติดต่อการลงทุนครั้งใหม่เกิดขึ้นเฮ้ยเงินไม่พอเว้ยทำยังไงเอาเล่มทะเบียนไปจัดการอะไรบางอย่างเอาเงินมาลงทุน เฮ้ยเงินไม่พอเว้ยเอาโฉนดที่ดินเอาโฉนดบ้านไปจัดการอะไรบางอย่างเพื่อได้เงินมาลงทุนอันนี้ก็ถ่ายได้ เห็นหรือยังเยอะยังเออผมบอกให้ตีความได้เยอะเชื่อนะ แต่ละคนมาละไม่เคยเหมือนกันสักคนนะครับต้นไม้หนึ่งต้นรากฝอยเหมือนต้นมะพร้าวต้นหนึ่งอะ รากฝอยเพียบเลยรากฝอยหนึ่งรากก็คือเรื่องราวหนึ่งเรื่องและรากฝอยขนาดนั้นอะร้อยแปดพันเรื่อง <laughs> แต่ละคนถึงออกหวยออกมาถึงไม่เหมือนกันแต่อะไรฮะมันอยู่ในเรื่องแถวๆนี้แหละ แต่รายละเอียดแล้วก็ไม่เคยเหมือนกันสักอย่าง นะฮะไม่เหมือนกันสักอย่างนะฮะมันก็ต้องดูที่ไปที่มาอะไรหลายๆอย่างก็ได้อ๋อเธอน่าจะเป็นเรื่องแถวๆนี้นะอะไรอย่างนี้นะฮะอะไรอย่างนี้นะฮะคือถ้ามาเอาจรมาทายอ่ะมันจะไปชี้ชัดเรื่องเดียวไม่ได้หรอก เพราะผมไม่รู้ผมทายอยู่กับใครไง ใช่ไหมผมไม่รู้ผมทายให้ใครนะฮะเออแล้วจะเรื่องราวอะไรล่ะอย่างอย่างที่บอกร้อยร้อยแปดพันเรื่อง นะฮะลากฝอยขนาดนั้นนะเรื่องอะไรดีเห็นป่ะนี่แค่ยกตัวอย่างมาก็สามสี่ห้าตัวอย่างแล้วอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วก็เป็นได้ทั้งนั้นเลยนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องอื่นที่ผมไม่ได้พูดก็ได้แต่มันอยู่ในเรื่องราวแถวๆนี้แหละ นะสาธยายทั้งวันก็ไม่จบในเรื่องเดียวเนี่ยเพราะว่า ร้อยแปดพันเรื่องอ่ะเกี่ยวกับเรื่องแถวๆเนี้ย ร้อยแปดพันเรื่องอ่ะ เยอะแยะไปหมดนะครับทีนี้อ่ะเราตั้งต้นแล้วฉันต้องมายุ่งกับพันธุและนะและมีการใช้เงินใช้ทองด้วยอาจจะเรื่องของซ่อมบ้านซ่อมรถได้บ้านได้รถเรื่องของอ่าแก้ปัญหาให้กับลูกนะแก้ปัญหาเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรอย่างนี้เห็นไหมเยอะแยะทีนี้ เฮ้ยกลับไปดูที่บ้านฉันก่อนบ้านฉันอยู่ที่ไหนบ้านฉันอยู่พฤษภสิฉันลัคนาพฤษภนี่ฉันราศีพฤษภนี่บ้านฉันอยู่ที่อื่นได้ไง เออแขกเว้ยมีแขกมีแขกมาเยี่ยม <laughs> มีแขกมาเยี่ยมนะมีแขกมาเยี่ยมใครมาเยี่ยมอังคารมาเยี่ยม พฤหัสมาเยี่ยมอ่า อังคารก่อนอังคารก่อนอังคารก่อนอังคารเป็นใครอังคาร ฉันเนี่ย ฉันอยู่หลังบ้านเธอนะอังคารบอก แหมทำจำไม่ได้นะทำจำไม่ได้เขกกะโหลกแป๊กหนึ่งเลยฮะเจ้าพุทธเนี่ยฮะจำจำไม่ได้ฉันฉันมาจากเมษไง วินาศนะครับ นะฮะวินาศนะทับลักก่อน ใครครับวินาศนะวินาศนะวินาไม่ต้องคิดมากครับวินาศนะก็วินาศนี่แหละโอ้โหฟังแล้วไม่เลื่อนหูเว้ยวินาศ <laughs> วินาศอะไรหรอวินาศสันตโลครับนะฮะเสียเสียหายหายโอ้ยมีความเสียหายมาถึงดวงชะตาฉันเหรอถ่ายได้อย่างนั้นครับ ถ่ายได้อย่างนั้นครับนะฮะแต่เดี๋ยวก่อนอ่านะฮะ วินาศ มันทายดีได้นะนะวินาศก็ทายดีเป็นนะครับไม่ใช่ว่าวินาศจะตีเสียหายตีเสียหายได้ครับแต่ทายดีได้ครับ แล้วเอายังไงอะแล้วจะดีจะเสียล่ะไปถามทักษะท่านนั่นเออก็บอกแล้วไงไปดูบริบทมาเป็นอย่างไรล่ะถ้ามาเป็นโชคเป็นลาภเออเออทายดี อ่ะถ้ามาเป็นกาลี เออก็ทายลาย <laughs> ก็ทายลายหรือถ้าเป็นอย่างอื่นล่ะเออก็กลางกลางนะก็ไม่ได้ ไม่ได้ให้คุณอะไรมากมายนะแต่เขาก็ไม่ได้เกเรหาเรื่องหาราวนั่นอุ่นใจใช่ไหมอุ่นใจหน่อย <laughs> อุ่นใจหน่อยนะ วินาศนะมาอย่างเงี้ย ถ้ามันเป็นกาลีเข้ามาอังคารเป็นเป็นกาลีเป็นวินาศนะเป็นกาลีโดดเข้ามาเกิดเรื่องเสียหายแล้ว เกิดเรื่องเสียหายแล้วนะฮะเสียหายอะไรเสียหายแถวนี้แหละที่บอกมาเมื่อกี้ จะต้อง คือถ้าตรงนี้ต่อให้ดีงามอย่างไรจะต้องมีเรื่องเสียหายแอบอยู่ครับยืนยันเลย แต่จะเสียหายอย่างไรนั้นน่ะก็แต่ละคนเนี่ยแหละมันจะไม่เหมือนกันอย่างที่บอกอ่ะ มี มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอ่ะต่อให้ทักษะตรงนี้ดีๆจะซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถเดี๋ยวจะมีอะไรเสียหายบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว นะจะมีความเสียหายอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว เอ๊ะเสียหายอะไรดีวะ <laughs> ยังยังสงสัยสงสัยอีกนะอังคารเนี่ยนอกจากมาที่เมษเขามาจากพิจิกด้วยอ่าใครเหรอพิจิกพิจิกเนี่ยปัตตานีครับ ใครอะปัตตานีแม่บอกทุกเม็ดปัตตานีคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญานะแสดงว่าอะไรฮะถ้าเป็นกาลีเฮ้ยระวังคู่สัญญานำปัญหามาให้นะอ่ะคู่สัญญานำปัญหาธนาคารจะนำปัญหาอะไรให้ฉันได้สิคุณครับเอกสารไม่พร้อมครับคุณครับนู่นนี่นั่นครับ คู่สัญญาอ่ะไปซื้อบ้านนอกจากธนาคารเป็นคู่สัญญาแล้ว โครงการหมู่บ้านก็เป็นคู่สัญญานะอ่ะคุณซื้อเขากู้ธนาคารอ่ะคุณมีสอง สองคู่สัญญาเลยนะธนาคารกับโครงการ ธนาคารมีปัญหาอะไรไหมอ่า โครงการมีปัญหาอะไรไหมอ่าไปดูให้ดีรับปากไว้อ่ะโครงการรับปากไว้ทำได้อย่างนั้นเปล่าเออเฮ้ยต้องไปฉุกคิดไปดูเอกสารสัญญาให้ดีๆสิให้เขียนไม่ชัดเจนเปล่าไม่ชัดเจนเติมให้ชัดเจนก็ได้สบายใจนี่ก็ทางแก้เนี่ยนะฮะทีนี้ ถ้าอังคารมาดีบ้างล่ะอ่าคุยเรื่องดีเนี่ยคนชอบฟังนะฮะเป็นสิริมงคลเอาละเธอเป็นสิริมงคลแล้วอ่าเธอเป็นสิริมงคลแล้วแล้วยังไงล่ะเธอเป็นสิริมงคลดีไงดีไงอ่าดีไงทายดีบ้างเมื่อกี้ทายร้ายแล้วนะ วินาศนะเนี่ยนอกจากความเสียหายแล้วถ้าทายดีนะ ต่างถิ่นแดนไกลครับเบื้องลึกเบื้องหลังครับนี่นะฮะ อาจจะมีอะไรให้คุณทำอยู่เบื้องหลังแล้วเกิดประโยชน์ก็ได้หรือทำอะไรที่เกี่ยวกับต่างถิ่นแดนไกลให้คุณประโยชน์ก็ได้ นะฮะ หรือ คู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญา ให้คุณประโยชน์อ่ะเรื่องเดิมอ่ะสมมติซื้อบ้านเมื่อกี้เมื่อกี้เป็นกาลีไม่ดีไม่งามเนี่ยทีนี้พอเป็นสิริมงคลบ้างอ่ะเป็นสีอ่ะเป็นสิริมงคลบ้างอ่ะดีงามใช่ไหมดียังไง ไปติดต่อธนาคาร เลื่อนเชียร์เลื่อนเชียร์นะฮะได้ครับได้ครับได้ครับอ่าอ่าผ่านได้เร็ววันเออโครงการโครงการก็ไม่บิดพลิ้วอะไรแม่ดีกับฉันถูกใจแม่เหมือนกับมาถูกที่แล้วเราเออ มาถูกที่แล้วเรานะดีจังมาเจอโครงการดีจังธนาคารนี้แหมถูกใจนะถูกใจกระโดดกอดกันใหญ่ดีอกดีใจอย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น นะอย่างนี้เป็นต้น ทีนี้ พระรหัสเผยโฉมมาเปิดหน้ากากหน่อยพระรหัสเปิดหน้ากากให้ฉันหน่อยเปิดหน้ากากให้ฉันหน่อย พระรหัสเป็นใครครับลัคนาราศีพฤษภพระรหัสคุณเป็นใครมาจากลาภะครับ ฟังดูแล้วลื่นหูแล้วกูทีนี้ฟังดูแล้วลื่นหูแล้วกู พูดหยาบหน่อยขอโทษพูดหยาบ นะลาภะทับลักเอาละฉันเออเอาละฉันแต่ในใจเอาแล้วกู นะลาภะลาภะแปลว่าผลประโยชน์ครับ นะลาภผลครับนะมาทับลักเออ นะมาทับลัก ทีนี้ ในส่วนของดาวพฤหัสบดีราหูพระเสาร์นะครับเขาเป็นดาวจรหนึ่งปีขึ้นไปฮะเขาจะเคลื่อนราศีหนึ่งเนี่ยหนึ่งปีขึ้นไปในแต่ละองค์พฤหัสหนึ่งปี ราหูสิบแปดเดือนปีครึ่งเสาร์สองปีครึ่งโดยประมาณนะฮะผมได้ทำคลิปต่างหากไว้แล้วนะฮะเป็นการทำนายดาวจร หกเดือนหลัง นะฮะของปีหกเจ็ดเนี้ยสำหรับลัคนาราศีพฤษภนะครับ เอาคือมีคลิปต่างหากแยกไว้เนี่ยสามารถไปชมต่างหากได้นะฮะแล้วนำ หกเดือนหลังว่าอย่างไร ในเดือนสิงหาคมว่าอย่างไรประกอบกันจะได้ข้อมูลที่แน่นละเอียดอย่างมากนะถ้าจะอธิบายพระรหัสราหูพระเสาร์คลิปยาวเกินครับนะฮะ ติดตามฟังด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ